ช่วง IT Girl
น้องกระตา
อ้าวพี่แก้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์เนาะทำอะไรอยู่เนี่ย
ใช่ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดหาข้อมูลค่ะที่จะต้องไปสัมภาษณ์แขกรับเชิญวันพรุ่งนี้
อืมดีจังเลยเนาะเดี๋ยวนี้มีเจ้าแท็บเล็ตเครื่องเดียวเนาะก็ไม่ต้องเข้าออฟฟิศก็ได้
ใช่ค่ะสามารถมานั่งในที่สบายๆกลางสวนแบบนี้นะแล้วก็ทำงานไปได้ด้วยนะคะที่สำคัญเนี่ย่
เออ ใช
ช่วยลดโลกร้อนได้ด้วยเพราะว่าเราไม่ต้องปริ้นกระดาษออกมานั่งอ่านอีกแล้ว
เออช่วงนี้นี่แบบเทรนด์แท็บเล็ตก็กำลังมาแรงเนาะพี่ว่า
ใช่ เราเห็นใครสาวๆเดี๋ยวนี้นะเขาก็ถือกันทุกคนเลย
เอออยากจะได้มีกันสักเครื่องหนึ่งเพื่อที่จะใช้ เป็นแหล่งข้อมูลเนาะหรือว่าอาจจะแบบพกพาง่ายไปไหนก็ได้บางเบาใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีหลากหลายยี่ห้อให้เลือกกันมากเลย แล้วก็สาวๆหลายๆคนเนี่ยก็เลือกไม่ถูก เพราะว่าเครื่องนึงมันก็ไม่ใช่ถูกๆใช่ไหมแล้วก็ต้องคิดให้ดีก่อนนะคะที่เราจะเลือกซื้อ
อืม ใช่แล้วฉะนั้นนะคะวันนี้ IT Girl ค่ะแก้มเห็นว่าเรื่องนี้นะคะหลายๆคนอาจจะมีข้อสงสัยติดใจกันอยู่นะคะเราก็เลยมานำเสนอกันนิดนึงค่ะว่า
ค่ะ
ถ้าใครอยากจะหาแท็บเล็ตเจ้าตัวนี้มาเป็นเจ้าของสักเครื่องหนึ่งจะต้องเลือกอะไรยังไงเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะเราไปเริ่มต้นทำความรู้จักกับเจ้าแท็บเล็ตกันก่อนเลยดีกว่านะคะจริงๆแล้วเนี่ยเห็นมาฮิตกันตอนนี้นะมันมีมาตั้งแต่ปี
ค่ะ อืม
2001 แล้วนะคะเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ย
อืม
Windows เขาก็ออกมาเรียกว่าแท็บเล็ต PC เราจะเห็นคนหลายๆคนเนี่ยนะคะถือไม่ว่าจะเป็นอันใหญ่อันเล็กก็จะมีปากกาเป็นตัวสั่งการล่าสุดนะคะในปี
อ๋อ ใช่
2010 ค่ะสตีฟ จ็อบส์ที่เพิ่งจะจากพวกเราไปเนี่ยบุคคลที่สำคัญในแวดวง IT เนี่ยเขาก็ได้นำเจ้า iPad เนี่ยแหละค่ะออกมาปรากฏตัวต่อสาธารณชนแล้วก็เรียกได้ว่าระบบการใช้งานที่ง่ายนะคะรูปแบบที่เบาบางแบบนี้ค่ะก็เลยทำให้เจ้าตัว
อืม ค่ะ
iPad เนี่ยสามารถครองใจคนรักเทคโนโลยีได้ง่ายๆด้วย
แต่สำหรับแท็บเล็ตแบบนี้นะคะก็คงจะมีสัก 4-5 บริษัทเนาะตอนนี้ที่จะออกเจ้าแบบนี้มานะคะแต่ว่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งค่ะที่มีความสามารถไม่แพ้กับเจ้าตัว
ใช่ค่ะ
iPad อันนี้เลยก็คือจะเป็นตัว
ค่ะ
Samsung Galaxy คุณสมบัติหลักๆแล้วเนาะที่คนใช้ส่วนใหญ่เขาจะใช้เจ้าตัวแท็บเล็ตตัวนี้ก็อาจจะเป็นไม่พ้นพวกดูหนังฟังเพลงรับ่ส่งอีเมลเบื้องต้นนะคะส่วนตัวเจ้า
ใช
Samsung Galaxy เนี่ยมันก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ค่ะ
มันอาจจะ support ในกลุ่มคนอีกกลุ่มคนหนึ่งที่เขาอาจจะใช้เจ้าตัวเนี้ยแทนเครื่องคอมพิวเตอร์ก็เพราะว่ามันอาจจะสามารถเสียบเจ้าตัว
อืม
thumb drive อะค่ะเข้าไปได้เลยในตัวเครื่อง
ค่ะ อ๋อแต่ว่าถ้าเป็น iPad เนี่ยมันเสียบไม่ได้นะคะ
ใช
ก็เรียกว่าเหมาะสำหรับคนหนุ่มสาวออฟฟิศเป็นหลักเนาะที่เขาจะได้ใช้เอกสารต่างๆในการติดต่องาน iPad ก็ดูแบบบันเทิงกว่าบันเทิงเริงใจกั่นไปดาวน์โหลดหนังฟังเพลงกันไป
่ อะไรอย่างนั้น ใช่ ใช แล้วที่สำคัญก็คือมีแอปพลิเคชันเยอะแยะมากมายเนาะให้เราได้โหลดกัน
ใช่ใช่ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่ขี้เหงาเนี่ยนะคะก็ยังสามารถติดต่อกับคนรักนะคะหรือว่าครอบครัวที่อยู่ไกลกันได้โดยการโทรศัพท์หากันแต่ว่าการใช้โทรศัพท์ของ
ใช่
iPad เนี่ยก็มีระบบ
อืม
โปรแกรม FaceTime นะคะเห็นหน้าด้วยและที่สำคัญนะคะอย่างที่บอกค่ะจอใหญ่ขนาดนี้นะคะเห็นหน้าชัดด้วย
FaceTime อืม ใช่ แต่ส่วน Samsung Galaxy อะนะคะ ถ้าใคร ที่จะต้องใช้หรือว่าอยากจะติดต่อกับคนที่อยู่ไกลกันก็ทำได้เหมือนกัน ก็คือเราก็สามารถเชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตเนาะแล้วก็เข้าในโปรแกรม
ค่ะ อืม
Skype ซึ่งโหลดมาได้จาก
ค่ะ
โปรแกรมดาวน์โหลดทั่วไปมันก็ใช้ได้เหมือนกัน
อ่าก็
ก็คล้ายๆกันกับ FaceTime ค่ะ
แต่ว่าถ้าวันนี้นะคะ ใครที่ฟังเราสองคนวิเคราะห์วิจารณ์แล้วเนี่ยยังไม่ค่อยมั่นใจเราก็มีโฆษณานะคะ
อืม อืม
ที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ย ได้รู้จักกับเจ้าแท็บเล็ตนะคะมากขึ้น
เนาะ แล้วก็ตัดสินใจได้ด้วยตัวเองเลย
ใช่ค่ะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
For some, it's a lifelong passion. For others, it's something discovered yesterday. We all have things that speak to us. They drive us to get up early and stay up late. Getting lost in the things we love has never felt quite like this.
Got 5 minutes or you're fired.
No, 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 don't, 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 <laughs> you don't. I'm sorry.
Crazy?
I have to?
More possibilities with lightness. Samsung Galaxy Tab.
เป็นยังไงกันบ้างคะกับหนังโฆษณาของเจ้าแท็บเล็ต2ตัวนี้เนาะอาจจะช่วยสาวๆ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ
<laughs> วันนี้แก้มกับน้องกระแตก็อาจจะดูรายการ LisaGuru TV เนาะผ่านทางเว็บไซต์
ใช่
YouTube ก็ได้
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ โลกของเราเนี่ยถูกเชื่อมต่อเข้าไว้ด้วยกันง่ายมากๆ อย่างเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง YouTube เนี่ยนะคะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่ามันสามารถทำให้คนเนี่ยแจ้งเกิดได้ในชั่วข้ามคืนนะ
ค่ะ
เริ่มต้นจากคนนี้ดีกว่านะคะ สาวเอมี่ไฮแมนค่ะ จากวงคามินค่ะพี่แก้ม
อืม
คนนี้เนี่ยเธอก็มีความสามารถในการร้องแล้วก็เล่นดนตรี และเธอเนี่ยก็เอาเพลงของศิลปินดังๆ มา cover ใหม่ในสไตล์ของเธอเองนะคะ
อืมอืม
แบบอะคูสติกคือเล่นกับเพื่อนๆ
อืม
แค่นี้เองด้วยเสียงที่ไพเราะนะคะ
อืม
แล้วก็เอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ ก็ทำให้สาวคนนี้เนี่ยโด่งดัง แล้วก็มีคนคลิกเข้าไปดูเนี่ยเป็น 10 ล้านวิวเลยทีเดียวค่ะ
โอ้ ค่ะ
Everybody just have a good time. And we gonna make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gonna make you lose your mind. We just wanna see you.
แล้วก็พี่เคยได้ยินชื่อมาอีกคนนึงอะค่ะคือชาริสเนาะเพม
ค่ะ ใช่ เป็นสาวฟิลิปปินส์นะคะ
อ
ชาลิสืเพมเพงโกค่ะ
ม
เธอก็โด่งดังขึ้นมาเลยนะคะ จากการที่ไปออกรายการบันเทิงของเกาหลีใต้ หลังจากนั้นนะคะ
อืม
โอปราห์วินฟรีค่ะ ก็เรียกเธอไปนะคะ ไปสัมภาษณ์ เพราะว่าเธอเนี่ยเสียงดีมากๆ YouTube เนี่ยแหละค่ะ
อืม
เป็นช่องทางที่เธอนะคะ เผยแพร่ผลงาน ซึ่งเธอก็ cover นะ คือมีเพลงของตัวเองด้วย
อืม
แล้วก็ cover เพลงของศิลปินอื่นด้วย
อ๋อเออเรียกได้ว่าน่าสนใจเนาะ YouTube นี่มันมีเปิดโลกกว้างให้เราจริงๆแล้วนอกจากที่จะมีเรื่องร้องนะคะวันนี้พี่ก็มีเรื่องเต้นมาฝากด้วยสำหรับสองสาวเกาหลีคู่นี้นะคะเรียกได้ว่าเต้นกันแบบว่าสุดเซ็กซี่เลยเนาะเห็นได้ว่านะคะที่นี่เนี่ยจะมีวิวถึงแค่ถึง
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
15 ล้านวิวเลย
ใช่ค่ะ มีคนคลิกเข้าไปดูเยอะมากเลยนะคะสำหรับสองสาวจากเกาหลีใต้เขา cover เพลงนะคะมาบอยของวงซิซ่าเรียกว่าต้นฉบับเนี่ยอายไปเลยเพราะว่าสองคนนี้เต้นแรงมากแล้วก็ใส่เสื้อกล้ามนะคะใส่กางเกงขาสั้นนะคะเรียกว่าหนุ่มๆเนี่ยต้องคลิกเข้าไปดูเยอะแน่เลยนะ
เซ็กซี่มาก อืม
อ่ะจากเรื่องราวของเกาหลีใต้ค่ะพี่แก้ม่เดี๋ยวเราจะพากลับมาที่เมืองไทยบ้างดีกว่านะคะเพราะว่าคนไทยของเราก็มีความสามารถไม่แพ้ใครเลย
ทีนี้ ใช ใช่
ช่วงนี้นะคะ
ที่เห็นจะดังๆอยู่ตอนนี้เนาะก็คงจะเป็นรวม39ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นกลุ่มศิลปินนะคะที่เริ่มต้นนะคะจากแค่การรวมตัวกันของเพื่อนสนิทนะคะที่อเมริกาที่อยากร้องเพลงเนี่ยก็จะมาทำคลิปลง
อือฮะ อืม
YouTube แต่ไปไปมาๆค่ะ cover ไป cover มาตอนนี้ได้มีเพลงของตัวเองแล้วก็โด่งดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วนะคะอย่างซิงเกิลแรกที่ชื่อว่าเพลงหน่วงนั่นเอง
อืม
จึงเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุข เป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้า เป็นความรักที่ทั้งซึ้งทั้งเหงาอยู่ด้วยกัน จึงเป็นความรัก
ตอนนี้เราก็เห็นกันมาเยอะแล้วแต่ว่าในเรื่องของการสาธิตวิธีการทำอาหารตอนนี้น้องกระต่ายคงจะต้องร้องอ๋อกับชื่อที่ว่าเชฟหมี
อืม อ๋อโด่งดังนะ
เนาะครัวกากากใช่ซึ่งครัวกากากของเขาไม่กากเลยนะคะถ้าใครสนใจที่จะมีวิธีการทำอาหารแบบง่ายๆเนาะ
ค่ะ อืม อืม
แบบบ้านๆที่ใช้
ของเหลือในตู้เย็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อุปกรณ์ ใช่ที่เรามีอยู่นะคะก็สามารถใช่
บางทีเราดูแบบเหมือนจะไม่น่ามาทำกินได้แต่ว่าเชฟหมีเขาก็สามารถนำมาทำกินได้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหมคุณผู้ชมต้องลองทำดูด้วย
ดู ใช่ ใช่ค่ะเดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ
ค่ะ
กะดูนะครับ สุกเหลืองกรอบอย่างที่บอกของทอดเนี่ยต้องกะเวลาเผื่อมันบ้าง เพราะว่า หลังจากที่มันสุกแล้วมันจะ ความร้อนเนี่ยมันจะทำให้มันเซ็ตตัวมันเองอีกรอบนึงเห็นไหม
แต่ความสนุกนะคะยังไม่หมดแค่นี้ใครหลายๆคนนะคะอาจจะติดตาม YouTube ที่เป็นไลฟ์สไตล์เป็นการทำนู่นทำนี่ของโดมปกรณ์ลำ
ใช่ค่ะ
แล้วจะมีหนุ่มอีกคนนึงที่เขา
ใช่
มีหน้าเหมือนมะม่วงแล้วก็ทำตัวเลียนแบบ
อ๋อหน้าเหมือนมะม่วงเขาคือโคม
โคมปะการังใช่แล้วใช่คือเขาก็มาทำเลียนแบบนะคะคลิปที่โดมทำขึ้นมาแต่ว่ายอดวิวเขาเนี่ยไม่แพ้กับโดมเลยนะ
พี่โคม ค่ะ อืมนะก็
เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ
ค่ะ
หลายๆคนนะครับ ถามผมว่า ผม เซ็ตผมยังไง ใช้อะไรเซ็ตและเซ็ตเองหรือเปล่า ก็ง่ายๆนะฮะอันดับแรกคือ ผมจะใช้แว็กซ์นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะการใช้แว็กซ์ก็แค่ หลักการต้นๆก็คือกระจายแว็กซ์ให้ทั่วมือนะครับ
ก็เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะพี่แก้มที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมค่ะจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยยังมีอีกหลากหลายคลิปที่กำลังแจ้งเกิดแล้วก็ทยอยรอแจ้งเกิดยังไงก็อย่าลืมคลิกเข้าไปดูนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยความสามารถของคนไทยก็สนับสนุนกันด้วย
ใช่แล้วก็ใครนะคะที่อยากจะชมรายการ Lisa Guru ย้อนหลังนะคะก็สามารถดูผ่านได้ที่ YouTube ก็ได้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวตอนนี้นะคะพี่ก้อยเข้ามารอเราอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าไปพบกับพี่ก้อยในช่วง
ใช่ค่ะ
Lisa อัปเดตค่ะ
ค่ะ
ช่วง Lisa อัปเดต
สวัสดีค่ะสาวๆ มาพบกับก้อยแล้วนะคะ ในช่วงนี้เลยค่ะ Lisa อัปเดตค่ะแม้มาเจอกับก้อยทั้งทีนะคะ จะมามือเปล่ากันได้ยังไง วันนี้ก้อยก็มีกิจกรรมดีๆ เจ๋งๆ มาฝากเช่นเคยค่ะ กับกิจกรรมนี้เลยค่ะโปรโมชั่น of the Month นะคะ ที่เขาขนส่วนลดมาแจกกันเพียบเลยค่ะ ไปดูกันค่ะว่าเรามีอะไรมาแจกกันบ้างค่ะ โอ้โห ฟรีกันเลยค่ะกับ EA นะคะ Diamond EDT ขนาด 5 มิลมูลค่า 500 บาท เมื่อซื้อเซ็ตน้ำหอมจาก GLGO Armani นะคะ หรือจะเป็นส่วนลดพิเศษ 200 บาท เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์ตรา Pure Beauty นะคะ ที่มีจำหน่ายที่วัตสันเท่านั้นค่ะ หรือจะเป็นส่วนลด 100 บาทจากราคาปกติ เมื่อซื้อ Maybelline Volume Express Falsies Mascara และ Maybelline Eye Studio Hyper Sharp Liner ว้าว น่าสนใจทั้งนั้นเลยจ้า ค่ะหากสาวๆ Lisa สนใจนะคะ ก็สามารถซื้อนิตยสาร Lisa Weekly นะด้วยราคาเบาๆเพียง 45 บาทเท่านั้นค่ะ ก็จะได้รับคูปองสุดประหยัดไปช็อปกันแบบสบายๆกระเป๋ากันเลยทีเดียวยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็จะมีการประกาศผู้โชคดีจากกิจกรรม Big Thanks นะคะ ที่จัดกันมาตั้งแต่เดือนกันยายนแล้วค่ะ ก็ได้ถึงเวลาสักทีที่จะรู้ว่าใครได้รับรางวัลกันบ้างนะคะ ดูรายชื่อตามที่ขึ้นนี้เลยนะคะ และถ้าหากว่าต้องการทราบผลประกาศกันแบบชัดๆ แล้วก็ติดตามได้ที่ www.lisaguru.com ค่ะ แหม ไม่ต้องเสียใจกันไปนะคะ กิจกรรมดีๆ เจ๋งๆ แบบนี้นะคะ Lisa มีกันมาให้สาวๆ ได้ติดตามกันตลอดค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ใกล้ปีใหม่กันแล้วล่ะค่ะ เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีอ่ะ เราจะมีร้านอาหารอะไรอร่อยๆกันบ้าง วันนี้ก้อยก็เอาใจสาวๆที่รักการท่องเที่ยวกันเป็นชีวิตจิตใจกับนิตยสาร Lisa Travel ค่ะ ที่รวบรวมเอาสถานที่ท่องเที่ยวทุกทิศทั่วไทย ไม่ว่าจะเป็นเหนือ ใต้ อีสาน ตะวันออก ตะวันตก มานำเสนอในราคาเบาๆกันเพียง 89 บาทเท่านั้น โอ้แม่เจ้า แม้มีกูรูพาเที่ยวในราคาเบาๆแบบนี้ ต้องรีบซื้อเก็บไว้กันแล้วค่ะ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ กับคำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ จะถามว่ากุ้ยลินของเมืองไทยอยู่ที่จังหวัดอะไรค่ะ เมื่อทราบคำตอบแล้วนะคะ ก็ส่งมาทาง SMS พิมพ์คำว่าทีวี แล้วก็ตามด้วยคำตอบ ส่งมาทาง 455-4525 ค่ะ ผู้โชคดีก็รับไปเลยค่ะ คอร์สเรียนแต่งหน้าฟรีนะคะ จากสถาบันสอนแต่งหน้า MTI มูลค่า 3,500 บาทค่ะ รีบๆส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ หมดเขตเที่ยงคืนวันพุธที่ 21 ธันวาคมนี้แล้วนะคะ ส่งกันมาเยอะๆนะคะ ของรางวัลรอคุณอยู่ค่ะ แม้เสียดายจังเลยนะคะ หมดเวลากันไปแล้วนะคะสำหรับอาทิตย์หน้าก็จะมีอะไรดีๆเด็ดๆมาฝากกันบ้าง ติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะคะ ที่ Lisa Guru TV สรรหามาฝากคุณผู้ชมค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเรามีนัดกันทุกเช้าวันอาทิตย์ 9 โมงครึ่งเป็นต้นไปทาง Mango TV แห่งนี้ค่ะ แล้วก็คลิกเข้าไปดูรายการเคล็ดลับดีๆ รวมถึงกิจกรรมเด็ดๆ ย้อนหลังกันได้นะคะ ที่ www.lisaguru.com วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ กลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า เพราะว่ารายการของเราจะทำให้คุณผู้หญิง สวยสนุกอิสระแล้วก็เลือกได้ด้วยนะคะ วันนี้กระตาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ